ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review ของผมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่กำลังเป็นกระแสแรงในวงการยานยนต์อย่าง Mitsubishi Jeep J ห้า ใหม่คันนี้รถคันนี้ถูกออกแบบมาให้ผสมผสาน ดี เอ็น เอ ของ Jeep แบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และบอกเลยว่ามันดึงดูดสายตาทุกที่ที่ไปครับ รีวิวนี้เราจะเจาะลึกไปทีละส่วน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายนอกสมรรถนะความปลอดภัยจุดขายพิเศษราคา และสรุปปิดท้ายบอกเลยว่าน่าสนใจมากอย่าพลาดเด็ดขาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Jeep J ห้า ใหม่แสดงตัวตนชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังถูกออกแบบให้ผสมผสานความเป็น Jeep ทรงเหลี่ยมสุดคลาสสิกเข้ากับเส้นสายสมัยใหม่ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ถูกตีความใหม่ด้วยเส้นโครเมียมหนา พร้อมช่องที่ฝังไฟเลดที่สว่างขึ้นเมื่อสตาร์ทรถไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้กลิ่นอายจี๊ปทหารในตำนานเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ดีไซน์โฉบเฉี่ยวกันชนและซุ้มล้อดูบึกบึนล้ออลลอย ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางออฟโรดที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านท้ายมีล้ออะไหล่ติดตั้งบนฝาท้าย ไฟท้ายเลดทรงสี่เหลี่ยมที่ได้แรงบันดาลใจจากซีรีส์ J รุ่นเก่าและกันชนหลังแข็งแรงไม่กลัวถนนโหดโหดไม่ว่าคุณจะวิ่งบนถนนกรุงเทพมหานครหรือเส้นทางออฟโรดเชียงใหม่บอกเลยว่าภายนอกของ เจ ห้า ทำให้คุณโดดเด่นอย่างมีสไตล์ ต่อกันที่สมรรถนะภายใต้ฝากระโปรง Mitsubishi Jeep J ห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรจับคู่กับระบบ Hybrid Assist รุ่นใหม่ของ Mitsubishi ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเรียกได้ว่ามีพลังเหลือล้นทั้งปีนเขา ลุยแม่น้ำหรือวิ่งถนนไฮเวย์ระบบขับเคลื่อน Super Select ซี ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ให้คุณเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง สอง เอช ซี เอช ซี เอช แอล ซี และ ซี แอล แอล ซี พร้อมระบบช่วยลงทางชันโหมดขับขี่ออฟโรดและช่วงล่างที่ถูกออกแบบให้ทนทานและมั่นคง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในราว แปดจุดห้า วินาทีถือว่าเร็วใช้ได้สำหรับรถทรงนี้ แต่ความจริงแล้วไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่มันอยู่ที่ความมั่นใจเวลาเจอเส้นทางที่ยากลำบาก ใครที่รักการผจญภัยบอกเลยว่า เจ ห้า ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ มาดูที่ความปลอดภัย Mitsubishi จัดเต็มระบบความปลอดภัยล้ำสมัย Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน Blind Spot Monitoring และระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ กล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจทั้งตอนจอดและตอนลุย ตัวโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงถ้าเกิดอุบัติเหตุ มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบควบคุมการทรงตัวและการยึดเกาะถนนทำงานอัตโนมัติ จุดที่น่าสนใจคือระบบเหล่านี้ไม่ได้แค่ใส่มาให้ครบ แต่ถูกปรับจูนให้ทำงานแตกต่างกันตามสภาพการขับขี่ เช่นขับขึ้นเขาหรือเลี้ยวบนถนนเรียบ ระบบก็ปรับสมดุลได้เหมาะสมบอกเลยว่าปลอดภัยครบเครื่องจริงๆ ทีนี้มาดูจุดขายพิเศษหรือ Unique Selling Point กันครับ อย่างแรกคือการดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ เจ ห้า นำ ดี เอ็น เอ ของ Jeep Series เก่ามาผสมกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เป็นสิ่งที่คู่แข่งยังทำได้ไม่ดีเท่านี้ อย่างที่ สอง คือความอเนกประสงค์ เจ ห้า ไม่ใช่แค่รถออฟโรดวันหยุดแต่ยังเป็นรถใช้งานประจำวันได้สบาย เพราะมีระบบไฮบริดที่ประหยัดภายในสะดวกสบายและเทคโนโลยีครบอย่างที่ สาม คือความทนทานมิตซูบิชิขึ้นชื่อเรื่องการทำรถที่ใช้งานได้ยาวนาน และ เจ ห้า ก็ถูกสร้างมาให้พร้อมเผชิญทั้งอากาศร้อนจัดหรือภูมิประเทศที่โหดสุดท้ายคือเอกลักษณ์ เจ ห้า ไม่ได้เป็นแค่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่มันคือรถที่โดดเด่นกล้าหาญและมีความเป็นจี๊ปผสมกับนวัตกรรมของมิตซูบิชิ มาถึงเรื่องราคากันบ้างถึงแม้มิตซูบิชิยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสอง ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นถือว่าคุ้มค่ามาก ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งการออกแบบสุดคลาสสิกสมรรถนะไฮบริดและระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เจ ห้า ถูกวางตัวให้อยู่เหนือ เอส ยู วี ทั่วไปแต่ยังต่ำกว่ารถออฟโรดหรูทำให้เหมาะกับคนที่อยากได้ความคุ้มค่าแบบไม่ต้องยอมเสียคุณภาพ สรุปกันครับ Mitsubishi Jeep เจ ห้า ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นการประกาศตัวตนมันคือการผสมผสานจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยเข้ากับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ภายนอกดูดิบดุดันพร้อมลุยภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความปลอดภัย ใต้ฝากระโปรงคือพลังและความฉลาดจากระบบ Hybrid Assist ใครที่ชอบความท้าทายแต่ก็อยากได้รถที่ใช้ได้ทุกวัน เจ ห้า คือคำตอบ Mitsubishi สามารถดึงเอาจิตวิญญาณของ Jeep ซีรีส์เก่าออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และปรับให้เข้ากับโลกยุคใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่รวมเอาประวัติศาสตร์ สมรรถนะ ความปลอดภัยและนวัตกรรมเข้าไว้ด้วยกัน Mitsubishi Jeep เจ ห้า คือรถที่คุณต้องจับตามองครับ และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับ เจ ห้า คันนี้คุณจะซื้อไว้ขับลุยทั่วไทยหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Thailand Auto Review ของผมไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่กำลังมาแรงครับ